อ่านะครับ สวัสดีครับ ผมพบกับตาหนุ่มอีกในช่อง Tanum Channel นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปปั่นจักรยานอีกสัก หน่อยนะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับ ผมวันนี้อ่าเดี๋ยวจะปั่นพาไปดูโบสถ์นะครับ พาไปดูวัดที่ท่าแร่แล้วก็พาไปดูอ่า ตึกโบราณนะครับ ผมวันนี้อ่าไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตึกโบราณก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปดู ที่วัดนะครับ เดี๋ยวปั่นจักรยาน อรอบโบสถ์นะครับ รอบวัดนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ กับงานแห่ดาวนะ ก็ยังมีกลิ่นอายของ งานแห่ดาวอยู่นะครับผม ปีนี้รถก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกปีนะครับผม เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมอยากให้ผม ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปรีวิวอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมรีวิวสินค้าไปก็ดีนะครับ ที่พาไปเที่ยวก็ดีนะครับ ผม ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ผม ถ้าผมตอบคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าสิ่งไหนผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวจะหาความหาข้อมูลนะครับ มาตอบเพื่อนแล้วกันเนาะ จากบ้านมาที่โบสถ์ก็ไม่ได้ไกลมากครับ จากบ้านบ้านมาที่วัดที่ท่าแร่ครับ ก็ไม่ได้ไกลมากนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู บ้านโบราณก่อนนะครับผมแล้วก็จะพามาดูที่โบสถ์นะ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานรอบโบสถ์นะครับ เขามีแต่เดินรอบโบสถ์นะอันนี้ผมปั่นจักรยานรอบโบสถ์นะครับ อ่านี่ครับโบสถ์ก็ถึงอยู่ข้างหน้าผมนี่แล้วนะ พอดีมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับบ้านโบราณ อ่านี่คือทางเข้าโบสถ์นะอ่าเดี๋ยวผมจะปั่นรอบๆก่อน อ่านะครับตอนนี้ผมอยู่เส้นกลางหมู่บ้านท่าแร่เลยนะครับผม อ่านะครับก็ยังมีดาวดวงดาวประดับอยู่นะครับ ก็ยังแวะเวียนมาชมกันได้นะ อ่า ด้านหน้าผมนะครับก็จะเป็นบ้านโบราณนะครับหลังบ้านหลังแรกนะ อ่าถึงแล้วนะครับอันนี้คือมีคนอยู่นะลูกหลานเขาอยู่อยู่นะครับ เปิดเป็นเออเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นหลังที่สองนะครับหลังที่สองกับหลังที่สามนะครับ อ่าเป็นร้านกาแฟนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะจอดรถก่อนนะ นะครับตอนนี้ผมถึง เอ่อคฤหาสน์แล้วนะครับเป็นคฤหาสน์โสรินนะครับ เอ่อผมจะเดินไปดูประวัติรอบๆกันก่อนนะครับผม อ่านะครับมันจะมีประวัติอยู่ตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะค่อยมาดูคฤหาสน์เขานะ นะครับ อันนี้คือบริเวณคฤหาสน์ของเขานะครับผม อ่าก็จะมีเล้าโอ้โหยังใหญ่เลยนะครับเล้าเขาเล้าใส่ข้าวนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นประวัติเขานะครับผมอันนี้นะ อันนี้คฤหาสน์โสรินนะครับคุณตาเลืองโสรินนะครับผู้สร้างคฤหาสน์แห่งนี้นะครับ เป็นบุตรของหลวงประเทศคุณตามีมีนะครับพี่ชายคือคุณสกลกิจนครนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอพระโขนงกรุงเทพนะครับได้รับพระราชทานนามสกุลโสรินนะครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่เจ็ดนะครับคุณตาจึงได้ใช้นามสกุลร่วมนะครับ คุณตาเรื่องเป็นคนขยันขันแข็งและละเอียดปราณีพิถีพิถันนะครับ เคร่งครัดศรัทธาในศาสนาและวัดวาอารามนะครับเป็นข้าบดีใหญ่นะครับค้าขายแบบใน ในแบบที่ในสมัยนั้นเรียกว่าเป็นนายฮ้อยนะครับทั้งซื้อขายวัว ข้าวของป่าผ้าไหมนะครับมีกองคาราวานเกวียนมากมายนะครับ ขายไปถึงโคราชนะครับคุณตาสมรสกับคุณยายคำตัน เหมทุรินนะครับนามสกุลเดิมนะครับมีบุตรชายทั้งสิบสี่คนนะครับ คนสุดท้ายคือนางคำสลวน สมบูรณ์ทรัพย์ดีนะครับปัจจุบัน ทนายอำนาจสมบูรณ์ทรัพย์ดีนะครับโต๊ะนะครับบุตรชายของนางคำสรวนเป็นเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้นะครับผมคฤหาสน์โสรินนะครับผู้สร้าง สร้างโดยช่าง ชั้นครูชาวเวียดนามนะครับในสไตล์ฝรั่งเศสนะครับผม นายสวงเดชาเลิศหลานหลานชายคุณตาเลืองนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูล ให้ท่านอ่านอยู่นี้นะครับอันนี้นะครับเป็นข้อมูลนะ คฤหาสน์โสรินนะครับผม หลายๆคนนะครับเคยมาถ่ายแล้วนะอันนี้นะครับ คฤหาสน์ของเขานะครับ ก็คือสมัยนั้นผมว่าน่าจะรุ่งเรืองมากเลยนะครับผม มันเข้าไปไม่ได้นะครับข้างในเขาล็อกไว้อยู่นะ อ่าวันนี้ผมพาปั่นจักรยานมาดูนะครับคฤหาสน์นะครับ อืม อันนี้คือเขาน่าจะทำเป็น เอ่อพิพิธภัณฑ์อะไรหรือเปล่านะครับ อืม ผมคิดว่าสมัยนั้นนะครับคงรุ่งเรืองมากเลยนะครับ คนรวยเท่านั้นนะครับที่จะมีคฤหาสน์ใหญ่โตขนาดนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่ายังจะมีคนอยู่ไหมลูกหลานเขาอยู่ไหมนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ โอ้มีเล้าด้วยครับเล้าด้วย โอ้ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะครับข้างหลังบ้านเขานะ นี่นะครับ โอ้คนสมัยก่อนนี่สงสัยจะมีเงินมากเลยนะครับสร้างคฤหาสน์ได้ ผมไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะครับนี่ ตกถึงลูกถึงหลานตกถึงเรานะครับ ผมตอนผมเกิดมาตอนเด็กๆก็เห็นเลยนะครับคฤหาสน์นี้นะครับผมไม่แต่ว่าผมไม่เคยมาวิ่งเล่น อยู่แถวนี้นะ เราอย่างใหญ่เลยนะครับ เราน่าจะเกิดพร้อมกันกับคฤหาสน์หลังนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นบริเวณนะครับบริเวณ คฤหาสน์นะครับ นี่นะครับ ผมว่าสมัยนั้นนะครับอาจจะมีความรุ่งเรืองมากเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆนะครับ นี่คือรอบๆนะครับก็จะมีภาพวาดนะครับเป็นดาวนะครับ อันนี้บริเวณรอบๆนะครับ ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาปั่นจักรยานครับ มาดูบ้านโบราณนะครับวันนี้ก็ ว่างนะครับ ว่างอีกวันหนึ่งนะครับผม อ่าตรงนู้นก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเขาจะบอกว่าสร้าง สร้างปีวอกนะครับพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบห้านะครับผม อ่านะครับ มันก็จะมีชั้นบนด้วยนะแต่ว่าผมเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับชั้นบน ตรงนู้นนะครับชั้นบน อ่ะเดี๋ยวจะไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับอ่ะรถจักรยานผมจอดนี่นะ อ่าครับเดี๋ยวผมจะเดินพาไปดูอีกหลังหนึ่งครับ อยู่ใกล้กัน อ่ะนะครับตรงนี้เป็นอีกตึกหนึ่งนะครับ มันเขียนว่าหน้าบ้านโบราณร้อยปีนะครับคฤหาสน์อุดมเดช อุดมเดชวัดนะครับชุมชนคนท่าแร่นะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับผมอ่า นี่นะครับ เป็นคฤหาสน์อุดมเดชวัดนะครับวัฒนะหรือเปล่า นะครับ ยังมีความกลิ่นอายของ สมัยโน้นอยู่นะครับผม อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูประวัตินะครับ อ่าก็จะมีข้อประวัตินะครับข้อปฏิบัติการเข้าเยี่ยมชมและถ่ายรูปบริเวณตึกนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัตินะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ร้านกาแฟด้วยนะครับ มันดูได้แค่ข้างหน้านะครับเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมก็อยากขึ้นไปข้างบนนะแต่เขาไม่ให้ขึ้นนะครับผม เจ้าของเขาก็ไม่รู้ใครนะครับลูกหลานเขาก็ยังอยู่หรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะ ครับ อ่า ที่ตรงนี้นะครับคฤหาสน์ตรงนี้นะครับมีคนหลายๆคนนะครับได้มาถ่ายแล้วนะหลายคนยูทูบเบอร์หลายคนก็มาถ่ายนะครับตอนแห่ดาวก็มีคนมาถ่ายเยอะแยะนะครับผม ผมไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับผม อ่านะครับเพื่อนๆก็สนใจมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับผม นะอยู่ระหว่างวัดท่าแร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป วัดดีกว่าเนาะอ่าอันนี้คือคฤหาสน์เขานะ ที่อยู่ท่าแร่นะครับ อันนี้เพื่อนๆแวะมาถ่ายรูปได้นะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสองชั้นเหมือนกันนะครับ เป็นสองชั้นเหมือนกันนะครับ ก็มีความงดงามนะครับในสมัยนั้นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไป วัดดีกว่าโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปที่ วัดที่ท่าแร่ดีกว่านะครับผมอ่าเมื่อกี้นี้ผมมาบ้านโบราณแล้วนะ อันนี้ก็คืออีกหลังหนึ่งนะครับผมอันนี้คือเขาใจทำมาหากินอยู่ เขา เขาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ่าถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาปั่นจักรยานรอบๆวัดนะอันนี้คือน่าจะ เอ่อน่าจะเคยเห็นผมเอ่อมารีวิวแล้วนะครับ ตอนที่มีงานแห่ดาวนะครับผม อ่าภายในบริเวณวัดนะครับ อันนี้เดี๋ยว คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวนะครับขอพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับ เอ่อมาเที่ยวบ้านโบราณกับเที่ยววัดละกันเนาะอ่า นี่นะครับ อ่าโอเคครับ อ่ะนะครับตอนนี้ผมถึงภายในวัดแล้วนะครับผมวัดอัครเทวดามีคาเอลนะครับผม อ่าอันนี้คือจะเป็นบริเวณรอบๆเอ่อรูปปั้นรูปหล่อของคุณพ่อยอแซฟกอมมาริเออร์นะครับ เจ้าอาวาสองค์แรกนะครับที่เป็นเจ้าอาวาส วัดท่าแร่นะครับวัดอัครเทวดามีคาเอลนะครับผม เอ่อระหว่างปีคริสตศักราชหนึ่งแปดแปดห้านะครับพศสองสี่แปดห้า สองสี่สองแปดนะครับถึง หนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับเป็นพศก็เป็นสองสี่แปดศูนย์นะครับ รวมห้าสิบสองปีกว่านะครับที่คุณพ่อ ได้เป็นเจ้าวาดที่วัดท่าแร่นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อของท่านนะครับ นะครับแล้วก็มีหอระฆังด้วย นะครับ อ่านะครับข้างหลังก็จะเป็นหอระฆังนะจะเป็นระฆังนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น ระฆังประวัติศาสตร์นะครับในต้นปีคริสต์ศักราชสองพันนะครับ ปรากฏว่าระฆังใบใหญ่ที่สุดในจำนวนสามใบ ของอาสนวิหารได้แตกร้าวเพราะกาลเวลาที่ผ่านมานานนะครับ อ่านอักษรจารึกที่ระฆังด้วยภาษาละตินฝรั่งเศสและภาษาไทยวัดนะครับคือเขียน คำไทยด้วยอักษรลาตินนะครับผม อ่านี่นะครับเป็นระฆังใบแรกเลยนะครับของทางวัดนะ ตัวนี้นะครับ อ่าก็ยังมีอีกหลายที่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะส่วนภาพอันนี้นะครับก็จะเป็นวัดท่าแร่หลังที่สองนะครับ สร้าง สร้างปีคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นโบสถ์หลังที่สองนะครับ ที่เขายังมีภาพอยู่นะครับ ผมยังไม่เกิดเลยนะครับไม่รู้อยู่ไหนนะครับตอนนั้น อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้ำแม่พระนะครับผมอ่า อ่านะครับเมื่อก่อนนะครับผมสมัยผมเป็นเด็กนะครับผม เมื่อก่อนคือตอนเด็กๆคือ พ่อแม่จะต้อง ให้ลูกให้หลานนะครับมาวัดทุกเช้านะครับ ทุกเช้าจะต้องมาวัดนะครับมาเพื่อมาฟังมิสซาตอนเช้าแล้วก็ฟังคำสอนนะครับ ก็จะมีเรียนพระคัมภีร์พระคัมภีร์ด้วยนะครับผมอ่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนเช้า ทุกวันนะครับผมต้องตื่นแต่เช้านะครับเพื่อ มาวัดนะครับมาโบสถ์แห่งนี้แหละครับมาโบสถ์นี้นะ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับก็ มาฟังมิสซาแล้วก็มาเรียนคำสอนนะครับส่วนตึกคำสอนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาขี่จักรยานไปดูแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปกันเลยครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาปั่นจักรยานรอบๆนะครับรอบๆวัดแล้วกันเนาะวัดอัครเทวดามิกาเอลท่าแร่นะครับ อันนี้คือหอระฆังนะครับผมหอระฆัง อ่านะครับเดี๋ยวผมจะปั่นออกถนนใหญ่เลยนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนแล้วกันเนาะอ่าเลี้ยวตรงนี้ก่อน สวยงามนะครับโบสถ์เป็นโบสถ์ที่ใหญ่นะครับโบสถ์ใหญ่ใหญ่มากๆสวยงามนะครับ ด้านในเขาปิดไว้นะครับเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับผม ก็ได้เราก็ได้อยู่แค่รอบนอกนะครับผม อ่านะครับเผื่อมีโอกาสนะครับผมมามิซาวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้ดูแล้วกันเนาะว่า ด้านในนะครับมันสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อ่านะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูตึกคำสอนแล้วกันนะครับสมัยตอนเด็กๆนะครับผมเคยเรียนคำสอนนะครับเคยเรียนพระคัมภีร์นะครับ อของพระเยซูเจ้านะครับ ตึกคำสอนจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเห็นไหมครับตึกเหลืองๆนะครับ นะครับถึงจะเป็นตึกเหลืองๆนะครับ อ่านะครับ จะเป็นตึกยอแซฟกอมมาริเออร์นะครับแล้วก็อีกตึกหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันนี้นะครับเด็กก็น่าจะมีมาเรียนอยู่นะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับพ่อแม่ผมจะบังคับมากเลยนะครับตื่นเช้าคือ ต้องมาเรียนนะครับต้องมามิซาต้องมาวัดนะครับทุกเช้านะครับผม อ่านะครับจะเห็นว่า อันนี้คือตึกคำสอนนะครับผมอ่าสมัยผมเรียนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่านี่เขาบูรณะมาหลายรอบแล้วนะครับผม อ่านะครับเรียนจนถึงจบป หก นะครับจนถึงได้รับศีลนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นบ้านพักพระสงฆ์นะ อ่านะครับ อ่าโอเคครับผม อ่าคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามตาหนุ่มมาโดยตลอดนะครับผม อ่านะครับก็ปีใหม่แล้วนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ